สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับพี่บุ้งกีที่ช่องลินลันทีวีกันอีกแล้วนะคะ พอเสร็จจากธุระพี่บุ้งกีก็ต้องรีบมารีวิวบ้านกันต่อเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่บุ้งกีโดนน้องๆบางคนบ่นด้วยแหละ บอกว่าอุตส่าห์รอคลิปรีวิวบ้าน อดดูเลยอะไรประมาณนี้ เมื่อวานนี้พี่บุ้งกีติดภารกิจค่ะ ติดธุระเร่งด่วน พี่บุ้งกีก็เลยไม่ได้ทำคลิป ก็เลยลงเป็นคลิปสั้นแทน ยังไงก็ดูคลิปสั้นปลอบใจไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมการรีวิวบ้านนะ มีน้องคนนึงถามมาค่ะ บอกว่าพี่บุ้งกีทำไมติดตรงหูยังไงคะ โอเคค่ะทำตามพี่บุ้งกีได้เลยนะ แต่ก่อนอื่นพี่บุ้งกีขอปรับมุมกล้องก่อนให้เห็นตรงไมค์ติดปากชัดๆเนาะ น้องบอกว่าไมค์ติดปากทำยังไงคะพี่บุ้งกี <laughs> โอเค มุมนี้ก็น่าจะได้แล้ว จากนั้นก็เราก็ปิดตรงนี้ออกไปก่อน กดเข้าไปที่ปุ่มเมนูเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ Chara Edit ค่ะ จากนั้นก็เข้าไปที่ไอเทมค่ะ ทำตามที่นิ้วชี้บอกเลยนะ จากนั้นก็ตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นเครื่องประดับที่อยู่บนหัวทั้งหมดเลยค่ะ นี่พี่บุ้งกีจะกดให้ดูตั้งแต่อันแรกเลยนะ นี่หมวกแม่มด หมวกฟักทอง หมวกปาร์ตี้ แล้วก็หมวกคริสต์มาส จากนั้นก็แมสค่ะ และนี่เลยค่ะเป็นไมค์ เห็นไหมง่ายๆเอง ตรงนี้ก็จะเป็นไอเทมที่อยู่บนหัวเราทั้งหมดเลย ถัดไปก็จะเป็นมือซ้ายมือขวาอะไรประมาณนี้นะ เปลี่ยนสีได้แต่น่าจะเห็นไม่ชัดอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็เม้นถามพี่บุ้งกีได้นะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวที่ ID แรกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่บุ้งกีขอใส่ ID แป๊บหนึ่ง พี่บุ้งกีรู้สึกว่าน้องนิ่มเนี่ยขี้เกียจตั้งชื่อมากๆเลยนะคะ ภาษายึกยือมาเลย <laughs> A B C D F มาเลย อ๋อ โหลดแล้ว อ๋อ เป็นบ้าน Edit นั่นเองค่ะ เป็นการแก้ไขหรือว่าเป็น Edit Home Girl นี่จะเป็นผลงานของน้องนิ่มนะคะ เราไม่ต้องวาร์ปไปที่อื่นไกลเลย พอใส่ ID ปุ๊บก็อยู่ตรงบ้านเลย ทางนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าบ้านนะคะ ทำโรงรถด้วยนะคะเนี่ย ส่วนทางเข้าบ้านค่ะ ก็จะมีการตกแต่งวันคริสต์มาสด้วยนะ มีที่นั่งด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านในของส่วนต่อเติมห้องสีฟ้าๆนั้นดูดีกว่าเนาะ ว่าข้างในจะมีอะไรเอ่ย โอ้โห มีของกินรอพี่บุ้งกี่นี่เอง น้องนิ่มนี่รู้ใจพี่บุ้งกี่แล้วนะ ดูสิ ดูในตู้เย็นสิ กะจะให้พี่บุ้งกี่อิ่มตั้งแต่บ้านหลังแรกเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะที่รู้ใจพี่บุ้งกี่นะ น้องนิ่ม ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านต่อไปกัน ส่วนทางนี้ด้านทางนี้ก็จะมีนี่เลย มีตู้เสื้อผ้า ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นห้องนอนนะ นี่ห้องนอน ใช่โดเรมอนหรือเปล่าอ่ะ พี่บุ้งกี่ว่าน่าจะใช่โดเรมอนนะ และเขียวๆที่วางไว้อยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นแท็บเล็ตใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็ทางนี้ค่ะ จะมีที่นั่งเล่นแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะ ส่วนทางข้างบ้านก็มีไม้ประดับด้วย มีที่นั่งชมวิวด้วยนะ ไอเดียดีนะคะเนี่ยน้องนิ่มน่ารักค่ะ ส่วนทางนี้ก็มีที่นอนของเจ้าเหมียวด้วย แล้วก็ด้านนี้อะไรอ่ะ สีทองทอง อ๋อ กล่องของขวัญ ขอบคุณนะคะ กล่องของขวัญของพี่บุ้งกี น่ารักจังเลยน้องนิ่ม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทั้งรู้ใจก็ยังไม่พอแล้วก็จะมีกล่องของขวัญให้ด้วย แล้วมีของกินเต็มโต๊ะอาหารอีกต่างหาก พี่บุ้งกีว่าพุงกางตั้งแต่บ้านหลังแรก พี่บุ้งกีไปไอดีอื่นไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย ให้คะแนนเต็ม10เลยค่ะ สำหรับคนรู้ใจ <laughs> น้องนิ่มก็เป็นขาประจำของทางช่องพี่บุ้งกีอีกหนึ่งคนนะคะ ที่น่ารักมากๆเลย เรามาดูด้านต่อไป ด้านทางนี้ก็จะเป็นมุมโต๊ะทำงาน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องใต้หลังคาของน้องนิ่มกันเลยดีกว่าว่าจะตกแต่งสวยเหมือนข้างล่างไหม ตรงนี้ก็มีไม้ประดับตกแต่งบ้านด้วยสวยจังเลยสีสันสดใสค่ะ เดี๋ยวพี่บุ้งกี่ขอกดบันไดมาแล้ว ไป ด้านบนนะ สวยจังเลยค่ะน้องนิ่ม พี่บุ้งกี่ให้เต็ม10เลยนะคะเนี่ยสำหรับบ้านน้องนิ่ม ไม่ใช่สิ สำหรับการแก้ไขบ้านโฮมเกิร์ลของน้องนิ่ม สวยมากๆเลย แล้วก็สำหรับน้องนิ่มเนี่ย ฝีมือพัฒนาขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ จากหลังแรกนะ จนถึงหลังนี้ก็คือ ฝีมือก็พัฒนามาเป็นขั้นบันไดเลย ก็คือไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ เก่งมากๆค่ะน้องนิ่ม เดี๋ยวต่อไปพี่บุ้งกี่ว่าน้องนิ่มต้องทำได้สวยกว่านี้อีกแน่ๆเลย ตรงมุมนั่งดูทีวีก็น่ารักนะคะเนี่ย ดูสิทุกคน เป็นไง น้องนิ่มนี่ก็อายุยังน้อยอยู่เลยนะ ไอเดียก็ดี เก่งมากๆค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการอยากจะมาเที่ยวชมบ้านของน้องนิ่ม ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะ พี่บุ้งกี่ก็หยอด ID ไว้ให้แล้ว แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมบ้านของน้องนิ่มก็อย่าลืมกดไลค์ให้เพื่อนด้วยนะ เพื่อนจะได้มีกำลังใจในการสร้างบ้านต่อไปให้เราได้เข้าไปเที่ยวเล่นกันเนาะ โอเคค่ะ จบจากบ้านน้องนิ่มเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ID ถัดไปกันเลยดีกว่า แล้ว ID นี้ก็เป็น ID ของน้องฟ้าใสค่ะ น้องฟ้าใสนี้ก็เป็นขาประจำของช่องพี่บุ้งกี่อีกคนนึงนะคะ น่ารักมากๆเลย ผลงานของน้องฟ้าใสวันนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนไทยค่ะ ดูซิพี่บุ้งกี่วาร์ปมากลางถนนเลยนะเนี่ย ซ้ายขวามีรถไหมเนี่ย เกือบขิดแล้วไหมล่ะน้องๆ <laughs> ทำไมต้องเอาพี่วาร์ปมากลางถนนด้วยเนี่ย เห็นด้านหน้ากันไหมคะนี่เลย เป็นบ้านเรือนไทยของน้องฟ้าใสนั่นเองค่ะ เลือกทำเลได้ดีนะคะ ริมชายหาดเชียว น้องๆเคยไปทะเลกันไหมคะ เวลามีเสียงคลื่นมันฟังแล้วมันรู้สึกดีนะ พี่บุ้งกี่ไปบ่อยเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันเลยดีกว่าว่าน้องฟ้าใสตกแต่งบ้านได้สวยไหม น้องฟ้าใสนี่ก็อายุยังน้อยอยู่เลยนะ ทำบ้านได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วค่ะ ทางด้านขวามือเราก็จะเป็นที่นั่งชมวิว ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นที่นอนค่ะ มีมุมอ่านหนังสือด้วย แล้วก็นี่เลยค่ะ จุดเด่นเลยนะคะเนี่ยของบ้านน้องฟ้าใสที่ทำให้ได้เต็ม10 เห็นไหมคะ ริมหน้าต่างสองข้างนี้ก็เอาไว้ชมวิวตอนกลางคืนมองเห็นประภาคารด้วยนะ พี่บุ้งกี่ให้เต็ม10คะแนนนะคะ น้องฟ้าใส ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่า เมื่อกี้พี่บุ้งกี่แอบเห็นแวบๆว่าได้ตกแต่งข้างล่างด้วย ทางนี้เห็นไหม พี่บุ้งกี่ใส่หิมะสีขาว เพราะว่ามันจะได้เข้ากับเทศกาลวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นการอาบน้ำท้าลมหนาวนั่นเอง <laughs> กล้าอาบไหมเนี่ย หิมะตกขนาดนี้แข็งกันพอดี ทางนี้ก็จะเป็นด้านมุมทำอาหาร โอเคค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมบ้านของน้องฟ้าใส ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์บ้านให้เพื่อนๆกันด้วยนะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปที่หลังถัดไปกันเลยดีกว่า ผลงานชิ้นนี้ก็เป็นผลงานของน้องนาเดียค่ะ ID ก็เดี๋ยวพี่บุ้งกีกรอก ID แป๊บหนึ่ง เป็นบ้านครอบครัวนาเดีย ชื่อบ้านน่ารักจัง จะเป็นบ้านแบบไหนกันเนาะ บ้านน้องนาเดีย น้องนาเดียนี่ก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับช่องพี่บุ้งกีนะ โอ้โห ทุกคนเห็นอย่างที่พี่บุ้งกีเห็นกันไหม สวยมากๆเลยค่ะ นี่มองจากมุมไกลนะคะเนี่ย เป็นการตกแต่งบ้านหลังนี้นั่นเอง ทำเป็นบ้านของครอบครัว Big Family House เป็นไงคะ ตกแต่งวันคริสต์มาสด้วย นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้าน ส่วนตรงนี้ก็ข้างบ้านค่ะ ตรงสระว่ายน้ำ มีเก้าอี้บนเป็ดด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้นั่นเอง น้องนาเดียทำสวยจังเลยค่ะ เข้ากับคอนเซปต์พี่บุ้งกีเลยวันนี้พี่บุ้งกีรีวิวแบบเป็นพื้นหิมะ เข้ากับทุกหลังของวันนี้เลยนะ พื้นหิมะเนี่ย เปิดประตูเข้ามาค่ะ นี่เลย สวยงามมาก ส่วนทางนี้เอาใจพี่บุ้งกีอีกแล้ว ให้พี่บุ้งกีอิ่มตั้งแต่บ้านหลังแรกยันบ้านหลังของน้องนาเดียเลยนะเนี่ย ดูสิ ของกินเต็มโต๊ะเลย มีผลไม้ ขาดไม่ได้เลยนี่ ตู้เย็นของพี่บุ้งกีใช่ไหม นี่เลย มีไก่เป็นตัวด้วยนะ มีเค้กด้วย ส่วนทางนี้ค่ะ มุมนั่งเล่นเล่นเปียโน แล้วก็จะเป็นมุมนั่งดูทีวี เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆกันไหม พี่บุ้งกีว่าพี่บุ้งกีต้องได้กล่องของขวัญกล่องที่2แน่ๆเลย นี่เลย กล่องของขวัญพี่บุ้งกีสุดสวยค่ะ ยอพี่ด้วยนะเนี่ย กล่องใหญ่กว่าเพื่อนเลยขอบคุณนะคะ น้องนาเดีย น่ารักจังเลยเด็กช่องพี่บุ้งกีเนี่ย น่ารักแบบนี้ต้องเป็นเด็กดีด้วยนะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มุมนี้ก็ห้องน้ำ เราไปดูชั้น2กันเลยดีกว่าค่ะ ชั้นที่2นี่ห้องเขียวๆห้องนี้ เป็นห้องนอนของพ่อนั่นเองค่ะวิน่ารักจังเลยทำห้องนอนให้คุณพ่อด้วย โอเค ส่วนทางด้านนี้เป็นห้องนอนคุณยาย โอ้โห ห้องนอนคุณยายแอบสวยนะเนี่ย ส่วนทางด้านนี้ค่ะ เป็นห้องนอนของคุณแม่แล้วก็น้องแดน น้องแดนนี่ต้องเป็นน้องของน้องนาเดียแน่ๆเลยใช่ไหมคะ สวยจังเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันเลยดีกว่า น้องนาเดียนี่ทำหลังนี้บิ๊กบิ๊กเลยนะ สร้างใหญ่มาก น่ารักจัง นี่ก็จะเป็นห้องนอนน้องนาเดียคิดแคท มีฉายาด้วย ทางนี้ก็เป็นโต๊ะ มีตกแต่งด้วยหนังสือด้วยนะ น่ารักจังเลยอ่ะ มุมทางนี้ก็จะเป็นมุมนั่งดูวิว แล้วก็ฉลองคริสต์มาสนั่นเองนะ และใครที่สนใจ ID น้องนาเดีย ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ให้เต็ม10ไปเลยค่ะ โอเค หลังจากบ้านน้องนาเดียแล้วเราไปที่บ้านหลังถัดไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอพี่บุ้งกีใส่ ID แป๊บหนึ่ง บ้านหลังนี้น้องไม่ได้บอกชื่อพี่ไว้นะคะ บอกแค่ว่าอยู่ป.2 แค่นั้นเอง แล้วก็ชื่อ ID ชื่อ ID ไม่คิดอีกแล้ว ยึกยือยึกยือมาให้พี่บุ้งกีเลย วาร์ปมาแล้วนี่พี่บุ้งกีมาโผล่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงมินิมาร์ทตรงสี่แยกไฟแดงนั่นเอง ดีนะพี่บุ้งกีปิดรถแล้ว ไม่งั้นต้องมีรถชนอีกแน่เลย เคยนะรีวิวอยู่ดีๆโดนรถชนไปโผล่วัดเลยอะ นี่ต้องเป็นบ้านปั่นใช่ไหมมองไกลๆบ้านไม่มีเสาเนี่ยน้องทำเป็นเนี่ยน้องทำมาปั่นพี่บุ้งกี่หรือเปล่าเอ่ย ใช่ไหมน้องบอกน้องอยู่ป.2 นะแต่ไม่ได้บอกชื่อพี่บุ้งกี่ บ้านมีแต่บันไดแล้วก็บ้านยกสูงแต่ไม่มีเสา น้องทำมาปั่นพี่บุ้งกี่ใช่ไหมคะ ความจริงคือประมาณว่าน้องทำสวยไงแต่น้องปั่นพี่บุ้งกี่พี่บุ้งกี่บอกว่าให้ทำขี้เหร่ก็ได้ถูกไหม โอ้ไม่ใช่พี่บุ้งกี่หยอกๆนะถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้ปั่นน้องทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะเดี๋ยวสักวันน้องจะต้องทำได้สวยแน่ๆถ้าน้องยังทำเสาไม่เป็นพี่บุ้งกี่แนะนำให้เอาบ้านติดพื้นไว้ก่อนนะ ประตูใหญ่มาก เป็นไงล่ะ ขึ้นบันไดมาก็จะเจอกับห้องน้ำเลยนะคะ ห้องน้ำก็แบบธรรมชาติด้วยนะแค่กั้นเห็นไหม นอนไปก็จะมองชักโครกไปนอนไปมองชักโครกไปอะไรอย่างนี้ ใครอย่าว่าบ้านน้องไม่มีหน้าต่างบ้านน้องนี่แอบมีช่องลมนะพี่บุ้งกี่จะบอกให้นี่เลยช่องลมที่1เป็นไงล่ะมองเห็นวิวข้างนอกด้วย และทางนี้ก็เป็นช่องลมที่2เห็นไหมล่ะ ส่วนด้านนี้ขวามือ จะมีช่องลมที่3ด้วยนะ เป็นไงล่ะถ้าเกิดว่าไม่มีหน้าต่างน้องก็ยังทำช่องลมไว้ให้เห็นไหม โอเคถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้ปั่นพี่บุ้งกี่จริงๆนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการสร้างบ้านนะเดี๋ยวขยันทำเรื่อยๆเดี๋ยวบ้านก็จะออกมาสวยเองค่ะ และพี่บุ้งกี่ก็ขึ้นบันไดไม่ได้เพราะมันสูงมากพี่บุ้งกี่คงต้องกระโดดลงจากตรงนี้ นี่ และนี่ก็จะเป็นโดยรอบบ้านของน้องนะพี่บุ้งกี่เป็นกำลังใจให้สำหรับมือใหม่ทุกคนนะเดี๋ยวสักวันจะต้องทำได้สวยเท่ากับเพื่อนๆคนอื่นๆแน่นอนค่ะ สำหรับคะแนนของน้องที่เพิ่งเริ่มต้นสร้างพี่บุ้งกี่ก็ให้เต็ม10เพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างหลังต่อไปให้พี่บุ้งกี่ได้รีวิวนะคะโอเคค่ะนี่ก็เป็นหลังสุดท้ายของคลิปนี้แล้วก่อนจากกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย